มือบึ้มหญิงที่ปารีสเป็นสาวขี้เหล้าชอบปาร์ตี้และมีแฟนเป็นขโยง มือบึ้มหญิงคนแรกในยุโรปได้เสียชีวิตพร้อมกับญาติของเธอซึ่งเป็นผู้บงการโจมตีปารีสระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปิดล้อมในวันพุธที่ผ่านมาไม่ได้เป็นผู้เคร่งศาสนาเลยแม้แต่น้อย ฮัสนาไอบูลาเชนวัย 26 ปีเกิดที่ฝรั่งเศสหลังจากพ่อแม่ของเธอย้ายเข้ามาจากประเทศโมร็อกโกดังนั้นเธอจึงมีสองสัญชาติฝรั่งเศสและโมร็อกโก เพื่อนและเพื่อนบ้านของเธออธิบายว่าไอบูลาเชนเป็นสาวชอบปาร์ตี้สังสรรค์ทั้งขี้เมาและสูบบุหรี่รวมทั้งยังชอบหลั่นล้าอยู่ในกลุ่มผู้ชาย พี่ชายของเธอระบุว่าเธอชอบเล่น Facebook กับ WhatsApp และใช้เวลาส่วนใหญ่เล่นมือถือโดยไม่มีความสนใจเรื่องศาสนาเลยแม้แต่น้อยแม้แต่คัมภีร์โกรานก็ไม่แตะ เธอมีชื่อเล่นว่า Cowgirl สาวเลี้ยงวัวเพราะชอบสวมหมวกคาวบอยรวมทั้งยังชอบใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบและเธอเพิ่งจะหัดใช้ผ้าคลุมผมฮิญาบเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองไม่มีใครรู้ว่าอะไรทำให้เธอเปลี่ยนใจจากการสวมหมวกคาวบอยมาเป็นสวมเสื้อกั๊กบรรจุระเบิดพลีชีพแต่ทุกคนเห็นตรงกันว่าเธอน่าจะเป็นสาวขี้เมาต่อไปดีกว่าไม่น่าเปลี่ยนใจเลย